เรื่องราวของพนักงานเอกชนคนหนึ่งครับที่จะต้องย้ายงานมาทำงานในใจกลางกรุงเทพด้วยความที่จะต้องย้ายงานมาทำงานไกลแบบข้ามจังหวัดแล้วจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเช่าคอนโดเพื่อให้สะดวกต่อการทำงานและก็การเดินทางครับแต่ว่าห้องว่างที่ให้เช่าในคอนโดนี้เนี่ยมันเคยมีประวัติการสูญเสียที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลย เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณตาครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนที่คุณตาได้ปรับตำแหน่งงานเลยมีความจำเป็นที่จะต้องย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อให้สะดวกต่อการไปทำงาน ก่อนหน้านี้คุณตาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนต่างชาติที่หนึ่งสำนักงานที่ประจำจะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี แต่ด้วยอายุงานและก็ความสามารถในการทำงานตัวคุณตาจึงได้รับข่าวดีให้ปรับตำแหน่งงานเป็นตำแหน่งผู้บริหารหน่วย แต่การปรับตำแหน่งงานในครั้งนี้จะแลกมาด้วยกับการที่คุณตาจะต้องมาทำงานที่ออฟฟิศในกรุงเทพซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทนี้ ด้วยความที่คุณตาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวครับจึงไม่ได้ติดปัญหาอะไรเรื่องการทำงานในสำนักงานใหญ่เพราะว่าคอนโดที่อยู่ที่ปทุมธานีก็เช่าเหมือนกันในตำแหน่งงานใหม่ต้องย้ายมาคุมหน่วยในกรุงเทพก็แค่หาคอนโดที่อยู่ใหม่เท่านั้นเอง ในตอนที่มา survey ดูสถานที่จริงๆตัวคุณตาก็ดูผ่านอินเทอร์เน็ตมาบ้างครับเลือกย่านที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมากนักแต่สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปทำงานเพื่อ save ค่าใช้จ่ายรายเดือนได้สรุปเลยคุณตาก็ได้คอนโดฝั่งธนที่หนึ่งครับอยู่ใกล้กับถนนใหญ่และสามารถเดินทางมาขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อรถ2ต่อพอรู้แบบนี้แล้วคุณตาก็พยายามหาห้องนะครับจนสามารถติดต่อได้ห้องหนึ่ง ราคาค่าเช่ารวมถึงค่ามัดจำก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลตัวคุณตาจึงนัดเจ้าของห้องเข้าขอดูห้องทันทีเลย ในวันที่นัดเข้ามาดูคอนโดครับเจ้าของห้องก็พูดจาดีมากๆดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นคนมีเงินระดับหนึ่งและก็น่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มือสองด้วยเพราะว่าหลังจากที่คุยกับเจ้าของห้องเขาบอกว่าถ้าไม่ถูกใจห้องนี้เขามีห้องว่างอีกห้องหนึ่งแต่อยู่ที่พระราม 9ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าห้องที่คุณตาขอดูนี่พอสมควรเลย ในตอนที่คุณตาเดินดูห้องครับแปลนของห้องนี้ก็คล้ายกับคอนโดเก่าของคุณตาคือไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่จะแบ่งเป็นสัดส่วนค่อนข้างชัดเจนความรู้สึกที่เข้ามาในห้องนี้เนี่ยคือว่ามันโอเคทุกอย่างเลยครับทั้งโปร่งแล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวก ข้อดีที่สำคัญของห้องนี้ก็คือมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่มากๆแล้วก็เป็นแบบ built-in ทั้งห้องเลยในตอนที่คุณตาเดินสำรวจเฟอร์นิเจอร์ในห้องอยู่ครับตาของคุณตาก็ไปสะดุดประตูตู้เสื้อผ้า built-in อยู่บานหนึ่งมันเหมือนกับว่าประตูบานนี้เนี่ยจะปิดไม่สนิทคุณตาจึงตั้งใจเดินไปเปิดแล้วก็ลองเปิดปิดดูเผื่อว่ามันชำรุดอยู่แล้วจะได้แจ้งกับเจ้าของห้อง เพราะหลังจากที่คุณตาเดินดูที่นี่แล้วก็ตัดสินใจทันทีครับว่าจะเช่าห้องที่นี่ แต่ว่าตอนเดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้า built-in และในขณะที่ง้างประตูเปิดออก มันมีลมพัดออกมาจากตู้เบาๆครับ ลมน่ะไม่เท่าไหร่ แต่มันมีกลิ่นเหมือนแป้งเด็กพัดออกมาด้วยครับ กลิ่นแป้งมันตีเข้ามาที่จมูกแล้วก็เข้าคอคุณตาจนคุณตาไอเลย คุณตามองเข้าไปในตู้มันก็มีแต่ความว่างเปล่านะครับ และมันก็เป็นอย่างที่คุณตาคิด คือประตูตู้บานนี้มันชำรุดครับ มันเปิดได้แต่ว่าจะปิดไม่สนิท ที่สลักประตูมันเหมือนถูกง้างออกเพราะว่ามีรอยทะลุเข้าไปในเนื้อไม้อยู่ คุณตาชี้ให้เจ้าของห้องดูทันที พอเจ้าของห้องเห็นเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ตัวเขาเองรู้ดี แล้วก็ไม่ได้หักค่าเช่าหรือค่ามัดจำใดๆทั้งนั้น คุณตาตกลงทำสัญญากับเจ้าของห้องแล้วก็เตรียมย้ายเข้าห้องทันทีในสัปดาห์หน้าครับ ทุกอย่างมันดูเหมือนว่าจะราบรื่นไปหมดไม่มีอะไรผิดสังเกตแม้แต่อย่างเดียว แต่ว่าเรื่องราวหลอนๆมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณตาเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ2สัปดาห์เท่านั้น คือตอนที่ย้ายเข้ามาที่คอนโดนี้แล้วก็อยู่ไปแล้วพักใหญ่ๆ ในตอนดึกๆหากปิดเสียงทีวีหรือว่าห้องมันเงียบมากจริงๆมันจะได้ยินเสียงออกมาจากตู้เสื้อผ้าในคอนโดนี้ครับ มันเป็นเสียงแบบว่ากุกกุกกักกักเหมือนกับคนนั่งข้างในแล้วก็ขยับตัวอยู่ในนั้น มันเหมือนขยับตัวแล้วก็ข้อศอกหรือว่าหัวเข่าเนี่ยไปชนกับผนังตู้อะไรประมาณนั้นครับ มันดังบ่อยมาก บ่อยจนคุณตาสามารถสังเกตได้เลยครับ แล้วมันก็แปลกอีกเรื่องนึงครับ ก็คือถ้าวันไหนได้ยินเสียงดังมาจากในตู้เนี่ย ในตู้เสื้อผ้า มันมักจะมีเสื้อผ้าหล่นมากองอยู่ที่พื้นแบบไร้สาเหตุเลย คือมันไม่รู้ว่าตกมาได้ยังไงครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้าตัวคุณตาเองก็ไม่ได้ไปหยิบหรือว่าไปเปิดประตูตู้เลยด้วยซ้ำ และหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็เหมือนจะปกติ แต่มันไม่ปกติครับ เพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่คุณตาเข้าประชุมที่ออฟฟิศกับทางผู้บริหารของบริษัท แล้วก็มีพี่ๆที่ตำแหน่งงานเป็นหัวหน้าเหมือนกัน วันนั้นจำได้ดีครับ ตอนที่จะเข้าห้องประชุมคือทุกคนเนี่ยไปก่อนเวลานัดประมาณ10นาที ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนก็มารอเกือบหมดครับ รวมถึงผู้บริหารที่เป็นเจ้านายของคุณตาด้วย ตอนที่คุณตาเดินเข้าห้องมาครับ ขณะที่เปิดประตูเข้าไปในห้องประชุมแล้ว ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมก็เอามือปิดจมูกใส่คุณตาหมดเลยครับ ตอนนั้นตัวคุณตาเองก็ตกใจมากนะครับ จนต้องถามพี่ๆออกไปว่าทุกคนเป็นอะไร เจ้านายของคุณตาก็พูดขึ้นมาครับ ว่าคุณไปทาแป้งเด็กที่ไหนมา กลิ่นมันแรงจนตีเข้าจมูกเลย คุณควรใช้น้ำหอมมากกว่าแป้งเด็กนะ ตอนนั้นตัวคุณตาเองได้ยินแบบนั้นก็งงมากเลยครับ เพราะว่าตัวคุณตาฉีดน้ำหอมแบรนด์เนมราคาแพงมากๆด้วย แต่ทำไมทุกคนถึงได้กลิ่นแป้งเด็กออกมาจากตัวคุณตา และเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณตาหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันครับ หลังจากวันนั้นก็เป็นวันหยุดครับน้องสาวของคุณตามาเยี่ยมจากนนทบุรีมาพร้อมกับหลานอายุประมาณ1ขวบด้วย ด้วยความที่ไม่เจอกันพักใหญ่ตั้งแต่คุณตาย้ายที่ทำงานครับน้องของคุณตาก็จึงมาเล่าเรื่องแล้วก็คุยเรื่องสัพเพเหระมากมายเลยอยู่กันตั้งแต่กลางวันจนเกือบค่ำเลยครับ และเรื่องราวในครั้งนี้แหละครับทำให้คุณตาเริ่มแน่ใจแล้วว่าที่ห้องเนี่ยคุณตาไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งครับแม้แต่น้องสาวของคุณตาเองยังตกใจเลย ตอนที่คุณตากับน้องเดินออกมาที่ระเบียงแล้วก็กำลังสูบเพื่อคลายเครียดและในขณะที่พูดปรับทุกข์กันตัวคุณตาเองก็ได้ยินเสียงของเล่นเด็กที่มันเป็นเหมือนโมเดลม้าหมุนใส่ถ่านกำลังหมุนเองแล้วก็ดังขึ้นมาเอง แล้วก็หมุนทั้งๆที่ไม่มีใครไปเปิดสวิตช์ด้วยนะครับหลานคุณตาที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็นั่งไปพลางขำไปเด็กอายุประมาณ1ขวบครับไม่มีทางเลยที่จะไปเปิดสวิตช์แล้วก็เล่นของเล่นเองได้มันเป็นของเล่นที่จำเป็นต้องให้ผู้ใหญ่เปิดสวิตช์ให้นั่นเองครับ ตอนนั้นตัวคุณตาเองกับน้องเห็นแบบนั้นแล้วก็ตกใจมากครับน้องของคุณตาจึงเดินเข้าไปที่ของเล่นแล้วก็ปิดเครื่องรวมถึงโยนทิ้งไปที่มุมห้องทันที และน้องของคุณตาก็หันกลับมาถามคุณตาด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าพี่อยู่ที่นี่คนเดียวใช่ไหม อยู่แล้วเจอเรื่องอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า ตัวคุณตาเองก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับเพราะว่าเรื่องที่เจอเนี่ยมันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ชัดขึ้นเรื่อยๆคุณตาเลยปฏิเสธน้องไปครับบอกน้องไปว่าอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่อย่างปกติดีด้วยกลัวว่าน้องจะเป็นห่วง ในคืนเดียวกันกับที่น้องสาวคุณตามาเยี่ยมครับคืนนั้นคุณตานอนดึกมากเพราะว่าต้องเตรียม present งานในวันพรุ่งนี้ ตอนที่คุณตากำลังนอนอยู่ในขณะที่นอนเนี่ยยังไม่ได้หลับนะครับแค่เคลิ้มๆเท่านั้น สายตาของคุณตามองไปเห็นที่มุมห้องครับเห็นเหมือนเงาเด็กตัวเล็กๆกำลังนั่งอยู่และเด็กคนที่คุณตาเห็นเขาก็กำลังจะกดเปิดสวิตช์ของเล่นม้าหมุนชิ้นเดียวกันกับที่น้องสาวของคุณตาโยนไปที่มุมห้องนั่นแหละครับ ไม่นานนักพอเด็กคนนี้เขากดสวิตช์เล่นของเล่นมันก็ดังขึ้นมาทันทีจนคุณตาสะดุ้งตื่นเลยครับ ตอนนั้นคุณตาตกใจแล้วก็กรี๊ดขึ้นมาอย่างสุดเสียงเลยที่มุมห้องม้าหมุนของเล่นมันก็ยังดังแล้วก็หมุนอยู่แบบนั้นนะครับดังเหมือนกับคนไปเปิดสวิตช์มันจริงๆแล้วมันก็ดังแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยด้วย ตอนนั้นคุณตาทั้งกลัวแล้วก็ทั้งตกใจมากๆครับต้องทำใจกล้าเดินไปคว้าของเล่นชิ้นนั้นมาแล้วก็กดปิดสวิตช์รวมถึงแกะถ่านออกแล้วก็โยนลงถังขยะทันทีเลย คืนนั้นคุณตาจำได้ดีครับว่ากลัวแล้วก็หวาดระแวงไปหมดในตอนเช้ามา present งานก็ทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ครับเพราะว่านอนไม่พอ เที่ยงของวันนั้นคุณตาเองจึงโทรไปเล่าเรื่องของเล่นหลานที่มันดังเองให้กับน้องสาวฟัง พูดไปพูดมาน้องสาวก็จับพิรุธได้ครับคุณตาจึงจำใจต้องเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง น้องสาวคุณตาบอกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากมาหลอกก็ได้เพราะว่าถ้าคิดจะทำจริงๆคงทำไปตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่แล้วถ้าไม่สบายใจจริงๆอยากให้ลองไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาดู ในตอนนั้นคุณตาคุยกับน้องสาวแล้วก็อยากทำตามนะครับ ในวันหยุดหลังจากนั้นคุณตาเองก็ไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งที่คุณตาเห็น ตอนที่อธิษฐานคุณตาก็บอกว่าอยากให้ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าตัวคุณตาเองจำเป็นต้องทำงาน หรือว่าถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็ขอให้มาบอกกันดีๆ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามายุ่งกันเลยดีกว่า พอเสร็จแล้วคุณตาก็กรวดน้ำให้นะครับ จำได้ดีว่าตอนที่กรวดน้ำเนี่ยขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวเลย และในกลางดึกของคืนนั้นครับ ปกติคุณตาจะนอนไม่เคยฝันเลย แต่คืนนี้คุณตาดันฝันครับ ในฝันคุณตาเห็นตัวเองยืนอยู่กลางห้องของคอนโดที่ตัวเองเช่าอยู่นั่นแหละครับ ท่ามกลางความเงียบของห้อง ที่ประตูตู้เสื้อผ้าบิวอินบานที่มันชำรุดอยู่ อยู่ๆมันก็มีเสียงดังกุกกุกกักกักขึ้นอย่างแรงครับ และไม่นานนัก ก็มีเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักชะโงกหัวออกมาจากตู้ ในฝันตอนนั้นคุณตาไม่มีความกลัวเลยนะครับ คุณตาได้แต่ยืนมองเงียบๆ เด็กคนนี้ชะโงกหัวออกมาแล้วก็ค่อยๆง้างประตูเสื้อผ้าออกมาอยู่ด้านหน้า พอเด็กคนนี้ยืนออกมาได้ทั้งตัว เขาก็เอามือชี้ที่ปากตัวเองแล้วก็ส่ายหัว เหมือนกำลังจะบอกว่าตัวเขาเองพูดไม่ได้ และหลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็ชี้นิ้วเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วก็เอามือชี้ย้ำย้ำย้ำอยู่ที่เดิมอย่างนั้นครับ เหมือนกำลังบอกอะไรสักอย่าง ไม่นานนัก เด็กคนนี้ก็เอามือจับที่หน้าอก แล้วก็ค่อยๆกำที่คอตัวเอง อ้าปากตาเหลือกขึ้นข้างบนเหมือนคนกำลังจะขาดอากาศหายใจครับ และเด็กคนนี้ก็ค่อยๆก้าวขาถอยหลังเข้าประตูไปเหมือนกับว่าคุณตากำลังยืนดูภาพย้อนหลังยังไงอย่างนั้นเลย พอเด็กคนนี้ก้าวถอยหลังเข้าไปทั้งตัวแล้วประตูตู้มันก็ปิดตัวเองดังปั้งเลยครับ จากสลักประตูที่ง้างอยู่ก็นั่นล็อกเข้ากรแบบพอดีเป๊ะเลย จนไม่มีช่องว่างเล็ดลอดออกมาเหมือนประตูตู้ก่อนหน้าที่ปิดไม่สนิทเลยครับ พอคุณตาเห็นทุกอย่างแบบนี้ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงฟ้าผ่า และคุณตาก็สะดุ้งตื่นครับ ตอนนั้นข้างนอกคอนโดฟ้าร้องดังแล้วก็ฝนตกหนักมากครับ คุณตานั่งทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่คุณตาเห็นมันคืออะไร เด็กคนนั้นกำลังจะตั้งใจบอกอะไรคุณตาหรือเปล่า นอนคิดอยู่บนเตียงไม่นานก็เช้าครับ เพราะว่าตอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ตี 5กว่าแล้ว ในตอนเช้าพอแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาถึงในห้องครับ คุณตาเองก็รีบไปรื้อตู้ตำแหน่งเดียวกันกับที่เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ในฝันชี้ย้ำๆตรงนั้นเลยครับ คุณตาเอาเสื้อผ้าออกจนหมด แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนะครับ คุณตาเอะใจเรื่องเสียงที่มันดังมาจากในตู้ เลยค่อยๆมุดเข้าไปแล้วก็แหงนหน้ามองด้านบนครับ คุณตาเห็นเป็นสติกเกอร์รูปปลาโลมาสีฟ้าติดอยู่ที่ราวผ้าด้านใน คือในมุมนี้ถ้าหากไม่มุดเข้ามาก็จะมองไม่เห็นครับ ถ้าหากมองจากภายนอกอย่างเดียวมันจะถูกบังหมดเลย และสติกเกอร์รูปปลาโลมาสีฟ้าเนี่ยมันก็คือสิ่งผิดปกติสิ่งเดียวที่คุณตาเห็นในตู้แห่งนี้ คุณตาเองจึงพูดในใจนะครับว่าใช่อันนี้หรือเปล่า และหลังจากคิดในใจเนี่ยมันก็มีเสียงดังขึ้นมาจากในครัวครับมันเป็นเสียงเหมือนกับว่าช้อนหล่นในครัวอะไรประมาณนั้นครับในตอนนั้นคุณตาเองไม่มีความกลัวอยู่ในใจเลยนะครับจึงค่อยๆใช้เล็บแกะสติกเกอร์แล้วก็ลอกออกมาจากตู้ คุณตาเองก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าสติกเกอร์นี้มันมีความหมายยังไงกับเด็กคนนี้คุณตาจึงโทรไปถามน้องสาวครับแล้วก็เล่าเรื่องราวความฝันทั้งหมดให้ฟัง น้องของคุณตาบอกว่าของชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นของชิ้นสุดท้ายที่เด็กคนนั้นสามารถสื่อได้น้องของคุณตาเองก็บอกว่าให้เผาทิ้งได้เลยนะครับ พอคุณตาคุยกับน้องรู้เรื่องเสร็จคุณตาก็คิดในใจครับว่าเดี๋ยวพี่เผาให้เลยแล้วกันอย่ามาหลอกกันอีกเลย คุณตาจึงเอาไฟแช็กที่ใช้จุดสูบคลายเครียดเผาสติกเกอร์นั้นทิ้งไปครับ จริงๆในตอนนั้นคุณตาเองก็สงสัยนะครับว่ามันคืออะไรตอนที่คุณตาโอนจ่ายค่าเช่าห้องให้เจ้าของห้องในขณะที่ส่งสลิปให้เจ้าของบ้านและตอนที่เจ้าของเขาตอบสติกเกอร์กลับมานะครับคุณตาก็มีโอกาสก็เลยถามเข้าไปว่าห้องนี้เนี่ยพี่ซื้อต่อมาจากใคร คุณตาพยายามหาประวัติของห้องนี้แล้วนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีข่าวหรือว่าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับคอนโดนี้เลย ที่เจ้าของห้องเขาตอบกลับมาครับว่าตัวเขาเองซื้อมาจากกรมบังคับคดีอีกที คอนโดในมือเขาที่ปล่อยเช่าทั้งหมดก็ซื้อมาจากกรมบังคับคดีนั่นแหละเจ้าของห้องก็ถามกลับนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ตัวคุณตาเองก็ได้แต่ตอบปัดๆไปครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาเหตุผลหรือว่าหลักฐานอะไรมาพูดกับเจ้าของห้องดี และจากวันนั้นจนถึงวันที่คุณตาย้ายออกจากคอนโดคุณตาเองก็ไม่เห็นและก็ไม่เจออะไรแปลกๆอีกนะครับคุณตาอยู่ประมาณ2ปีกว่าเกือบ3ปี แล้วก็จำเป็นที่จะต้องย้ายกลับไปที่สำนักงานปทุมธานีเพราะว่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารภาคส่วนแทนตัวคุณตาเองก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไร แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องแปลกครับแล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ถ้ามาแล้วมาในลักษณะที่ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับคุณผู้ฟังถ้าเป็นตัวผมเองผมก็คงจะพอทำใจได้บ้าง ส่วนตัวครับผมคิดว่าน้องอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีประวัติเกี่ยวกับตู้ใบนั้นครับแล้วก็ท่าทางที่คุณตาเจอเนี่ยคือน้องเขาหายใจไม่ออกอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าน้องเขาเสียชีวิตตรงนั้น แล้วก็การเสียชีวิตของเขาเนี่ยคือการเสียชีวิตในตู้เพราะว่าขาดอากาศหายใจนั่นเองครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับตอนนี้108เรื่องหลอนของเรามีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ คุณผู้ฟังสามารถกดลิงก์เข้าไปติดตามแล้วก็อ่านเรื่องราวหลอนๆก่อนใครได้ที่แฟนเพจเลยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไปให้ที่คอมเมนต์ครับ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ